เข้ามาในทหารเนี่ยเราก็จะรู้สึกแล้วว่าสายตาไม่ค่อยเป็นมิตร <laughs> แล้วเราเป็นเด็กธรรมศาสตร์ด้วยทหารเขาก็จะรู้เขาบอกว่าไอ้นี่มันพวกหัวแข็งพวกแบบอะไรแนวแนวประมาณนี้เราก็จะเราก็จะต้องระมัดระวังตัวแล้วพี่เนี่ยเคยมีประสบการณ์ด้วยความที่ว่าทำข่าวแรกๆเนี่ยสัมภาษณ์พลเอกอาทิตย์กำลังเอก
อืม อาครับ อืม
ตอนนั้นท่านเกษียณแล้วแต่ท่านมางานบรรยายอะไรไม่รู้แล้วพี่ก็ไปถามถามแบบถามเหมือนถามด่าเนี่ยมีอะไรทหารเนี่ยก็ปฏิวัติอยู่เรื่อยประมาณเนี้ยโอ้โหพลเอกอาทิตย์เนี่ยตอนนี้ท่านเสียชีวิตไปแล้วท่านก็แบบหันมาบอกว่าเอ้ยคุณจะไปเหมารวมทหารอย่างนี้ไม่ได้เพราะว่าพลเอกอาทิตย์เขาไม่ได้ปฏิวัติเออเขาบอกว่าทหารเนี่ยไม่ใช่เป็นทุกคนนะมันต้องถ้าจะด่าทหารให้ด่าเป็นคนๆไป
อืม อืม
อะไรเงี้ยโอ้โหท่านก็แบบหันมาซัดพี่บอกอ้าวทำไมคือเราก็เถียงแบบ
สู้
เด็กเออเด็กใหม่อะเด็กแบบที่เพิ่งจบมา
<chuckles> ครับ
เออก็แบบเถียงเถียงจนแบบรุ่นพี่สะกิดสะกิดเฮ้ยเฮ้ยพออะไรเงี้ย
อืม
แล้วเราก็เริ่มมาเรียนรู้รุ่นพี่ท่านหนึ่งท่านก็แบบถามแบบ soft เลยนะถามแบบ soft มากแต่เขาได้คำตอบอย่างที่เขาต้องการเพราะฉะนั้นเราก็เรียนรู้จากรุ่นพี่ว่าการถามเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้อารมณ์ไม่ต้องแบบโอ้โหแบบใส่
อืม
feeling อะไรคือเรามาใหม่ๆเราก็จะแบบเป็นเรื่องของการควบคุมอารมณ์เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับการเป็นนักข่าวใหม่โดยเฉพาะที่มาเป็นสายทหารเนี่ยพี่ว่าอยู่ที่การควบคุมอารมณ์และก็การใช้คำถาม
ครับ